สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ อ้อยพามาที่ตำบลหนองยายดานะคะอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้รถไปนิดนึงนะ แปลงนี้จะเป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวานะคะ เป็นที่เหมาะสำหรับปลูกบ้านเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะ
ครับ ครับ หน้ากว้างมากเลยพี่อ้อยวันเนี้ย
ใช่ค่ะ แปลงนี้คือติดถนนเส้นเขาเรียกว่าก็เป็นลาดยางเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น
ครับ
4035 คือเส้นอบต.หนองยายดานะคะจะเห็นได้ว่ารถก็จะวิ่งเยอะนิดนึงอาจจะมี
ครับ ผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะครับ
ใช่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ
ครับ เพราะเข้าไปข้างในเนี่ย มันเป็น เป็นตำบลย่อยด้วยนะครับหมู่บ้านย่อยเยอะแยะหมด
ใช่ค่ะสามารถไป สว่างไปทับทันไป เขาเรียกว่าเขาหินเทินมันสามารถทะลุถึงกันได้หมดไปหนองฉางก็ได้
ครับ ไปน้องฉางย้อนไปน้องฉางก็ได้
ใช่ค่ะเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะคะ
ครับ
หน้าแปลงของเรานะคะ จะหันมาทางทิศใต้เนาะที่น้องเล็กส่องไปเนี่ยก็คือหน้าแปลงของเราแล้วก็
ครับ ครับ
ด้านหลังแปลงของเราเนี่ยจะ
ครับ
อยู่ทางทิศเหนือ
ครับ
ซึ่งจะเห็นวิวเขาหลวง
ครับ ก็คือเป็นทิวเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นทิววิวเขาหลวงเลยนะคะ ด้านทิศตะวันออกของเราจะมีความยาวอยู่ที่ 33 เมตรนะคะก็คือทางด้านนี้
ครับ
ทางด้านที่น้องเล็กส่องกล้องไปใช่
ด้านนี้ด้านนี้
ค่ะ
33 เมตรลึกเข้าไปนะครับ
ค่ะ
และด้านทิศตะวันตกก็ลึกไป 50 กว่าเมตร
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ด้านทิศตะวันตกเนี่ยจะอยู่ที่ 68 เมตร ซึ่งติดถนนคอนกรีตด้วย
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนนะคะ ไฟฟ้าประปาเรามีเนาะ
ครับ อันเนี้ย
มีเพื่อนบ้าน
ก็คือ ข้อดีของแปลงนี้เป็นแปลงเล็กนะครับ แล้วก็ ติดถนนสองด้านก็คือด้านที่เรายืนอยู่ด้านนี้ถนนเส้นหลักแล้วก็
ด้านทิศใต้
ด้านที่มีรถจอดอยู่ตรงนั้นเป็นต้นไม้นะ
ได้ใช่ค่ะ อันนั้นคือทิศตะวันตก
อันนั้น จะเป็นคอนกรีต ยาวไปนู่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพมุมสูงประกอบให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็แปลงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือเส้น 3013 คือเส้นสว่างทับทัน
ครับ
แค่ 1.2 กิโล ใกล้ๆของเรานี่ก็จะเป็นอบต.
หนองยายดาแล้วก็ห่างไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดหลวงพ่อเคลือบนะคะ
ครับ ครับ อยู่ตรงนี้เองพี่อ้อยเนี่ยเห็นวัดอยู่เนี่ย
ซึ่ง ใช่ซึ่ง อยู่จากแปลงที่ดินของเราแค่ 2.8 กิโลเมตรเองนะคะ
ครับถ้าเดินลัดไปนี่ก็ไม่ถึงนะ
ไม่เดินไปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยจะไปดูความลึกของระดับไอ้นี่นิดหนึ่งก็ได้นะคะ จะต่ำกว่าถนนอยู่ที่ประมาณเมตร
1.50 ม
ไม่ถึงน้องเล็ก
ไม่ถึงไง
ใช่ ไม่ถึงถ้าเมตร 50
ประมาณ ผมเผื่อไว้เลย1.50 มแล้วกัน
ก็คือ
ไม่ถึงก็ดีไปนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็คือด้านหลังของเราอ่ะจะเป็นที่สูงนะคะ
ครับ
ซึ่งที่สูงเนี่ยอยู่ระดับถนนคอนกรีตเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเนี่ยจากเนี่ยพี่อ้อย จากเนี่ยไปถึงนู่นอ่ะหัวโค้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เราเนี่ยจากประมาณหัวโค้งนะมานี่
ใช่ค่ะด้านหลัง
คือตอนนี้ยังไม่มีหลัก ชัดเจน
ค่ะ
แต่แค่ชี้ประมาณให้ดูก่อน ขายตามเนื้อที่ล้างวัดแล้วตัดถนนออกก็คือตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ตัดถนนออกพี่อ้อย
อ๋อค่ะ
ถ้า วัดแล้วตัดถนนออกเหลือเท่าไหร่ก็ขายให้
เนื้อที่ตามจริงใช่ค่ะขายตามเนื้อที่จริงไปนะคะ
คนซื้อไปนะครับ ครับ
ซึ่งแปลงนี้จะเหมาะสำหรับปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยเพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมีไฟฟ้ามีประปาทุกอย่างอย่างที่บอกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ จุดเด่นก็คือเนื้อที่น้อยไม่มากเกินไปนะครับแล้วก็หน้ากว้างมากและมีติดถนนสองด้านนะครับข้อดีและน้ำไม่ท่วมด้วยตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ น้ำไม่ท่วม ค่ะ
ถ้าท่วมคงไม่ปลูกมันนะ
ใช่ <laughs> แล้วก็แปลงที่ดินของเรานะคะจะอยู่ห่างจากตลาดทับทันเพียง7 กิโลเมตรเองนะคะซึ่งทางเข้าออกก็ถือว่าดีมาก
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
พอดีไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยอยู่บ้านข้างๆนี่พี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เนี่ย ก็คือตรงข้ามเนี่ยมันมี เสาไฟฟ้าจ่ออยู่หน้าบ้านเขาอยู่แล้วก็คือลากสายมานิดเดียวนะครับ
หน้าแปลง ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ไว้สำหรับปลูกบ้านนะเป็นแปลงเล็กนะคะหรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ
ครับผม เนาะ ผมยังชอบเลยแปลงนี้
เป็นแปลงขนาดเล็กอีกหนึ่งแปลงนะคะที่ราคาไม่สูงนะแปลงนี้นะคะแปลงนี้บอกขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทนะคะ
ครับผม
ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ
ก็ ครับ
สามารถติดต่อหรือมาขอชมแปลงที่ดินได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาชมก่อนได้เลย
ใช่
วันนี้นะคะอ้อยกับน้องเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ฝากติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
จะได้มีแปลงที่ดินเล็กๆให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะ
ครับผม
วันนี้อ้อยกับน้องเล็กขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ